อ่า
เงยมา
มาสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวง่ายมื้อนี้บ่จอนเพิ่นมากินข้าวนำเด้อ
โอ้ยคือเก่าหั่นแหละ กินคือเก่ากินคือเก่า
ตำถั่ว
ลูกน้องข่อยจักไปตอนใดหมูปลุกหัวหน้านอนโอ้ย
โอ้ย
เทื่อยังมาเจอมาสั่ง ครับ พานไส้บ่ชื่อ ชื่อมันลืมนะ อยู่นำกันยังลืมอยู่ชื่อกันนะ งงชื่อมันเอิ้นยากเลยนำสามโต เฮ็ดเวียกคนละนั่นเนาะ บ่คืออยู่สวนกล้วยบ่ได้ร่วมกัน
ครับ
เฮ็ดเวียกคนละมื้อ แล้วมันจะได้จะจื่อกัน
บ่ได้เฮ็ดเวียกคน
อ้าวนี่แหละ อยู่ให้เบิ่งเยอะครับบ่ ช่วงหนึ่งแฮ่ง เฮ็ดเวียกคนละทิศ
แม่นแล้วจ้ะ แปดมาจะบ่จักบาทป่ะ
เนี่ยมันอยู่กับนี่แหละก็คือว่ามันอยู่ในยากหน้ามันอีสั่ง เฮ็ดบ่ ก็คือว่าเนี่ยมันอยู่ในยาวแค่หน้ามันอยู่ในยาว ทางเราเนี่ย
เนี่ย
มันยากจะเล่าเดี๋ยวที่คักเนาะ เงินอยู่กับหันปินยาออกไปกินข้าวเขามันย่างเก่า
ข้างหลัง
อืม
หลังลาวเวียดบ่กัน
เออ
อ๋อ
ก็
ย่างลัดสบายเขา ย่างลัดสี่โลด
มะนาวเบิดหน่วยยังบ่สม
เออ
แม่นมะนาวเหรอหมายถึง
มันแบบบ่มีน้ำเนาะ
นี่มันบ่สม
เหมือนเป็นแบบแป้งมาเนาะ มันน้ำซีอยู่จ้ะ
ถ้ามะนาวน้ำลายหั่น กินได้มันสิสม
แบบน้ำซี เงื่อนข่อยกับบนหมองหน้าคือกัน อยู่หลังเฮือนแต่มันมาอยู่ซั่น ตำนี่ก็พอกินอยู่ล่ะ มากันน้อยบ่ใหญ่ บัดสุกก็คือบักเกี้ยง ปอกออกแล้วก็บักเกี้ยงอะนะ
อ๋อ
เปลือกมันหา
มาซั่น
มักแป้นมักแป้นเนาะ
เออบักแป้น
อืม
ต้นคือบักนาวนะ
อืม
หัดใส่ตำใส่คักกัน
มันสมๆเหมือนกัน
อืม บัดสุกก็แกะออกคือบักนาวเออคือบักเกี้ยงอ้าวข้อยว่าเอ้า มากินมันคือสมแท้ว่าซั่น
สุกก็สมเหรอ
สุกก็สม เป็นหลายเลยสม10ปลายสาวไปจักกลัวไปจักแต่ละเทื่อเป็น2-3หมาก4-5หมาก
หาคนดีเหรอ
อืม ครั้งอันนี้เขาเลี้ยงเป็ดเด้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้างหลัง งามติ ข้อยอยากกินกระปุ่นตำกระปุ่นมีแต่ยองเพิ่นอยู่ข้างหลังนั่นแหละ นั่นเห็นเพิ่น ใหญ่แน่แล้วนั่นแล้วก็ยองเพิ่น
น้ำมันก็หลาย
อู้หลายนะ ไม่เว้า หลายกว่าบักนาวอีกจัก
อืม
ลึกขนาดไหน
ส้มๆเหรอ
สมก็หอม
ส้มกว่ามะนาว
อืม หอม เมียเขามีแต่เมียเขาว่ามันคิวแต่ว่าหอมโอ้โหเนี่ย
มันเขาบ่มัก
อืม ว่ามันก็เอาไปใส่ก้อยปลามันก็คักคือบักนาวว่าเนี่ยไป
มัน
ใส่แต่ตำส้มนี่แซ่บ เอาใส่ตำส้มเข้ากัน โอ้ย แพงนะ จกอันนี้นี่ปลูกมันได้ประโยชน์ได้ซ้ำ ให้สนุก
ตะกบบ่
อืม
ก็ได้ปัดใบเออ
มาคนหันไปตะสั่ง นี่มันเสานกสุบรายขนาดมัน บ่ตะกบแนวนี้
หลาย
เขาว่าจะบ่นอน จะเขาบ่ควรจะได้
โอ้โห มาสิมาใจขนาดแท้ คนที่ขี่รถฮวนเลยเอาเงิน
เราเก็บหนี
อิ่ม